ดวงชะตาคนเกิดปีวอก อายุ ยี่สิบสี่ ปี สามสิบหก ปี สี่สิบแปด ปี หลังราหูย้ายราศีท่านจะได้รับอิทธิพลดังต่อไปนี้ ดวงชะตาท่านตกอยู่ในอำนาจของดาวพฤหัส อันหมายถึงเอกสาร สัญญา กฎหมาย ตุลาการ การศึกษา ท่านผู้ใหญ่ และการค้าทั่วไป ในด้านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ควรระวังสุขภาพนะครับ ด้านเอกสารสัญญาต่างๆนะครับ จะเป็นไปตามแผนการเดิมที่ราบรื่น ด้านกฎหมายนะครับ ตุลาการหรือคดีความต่างๆนะครับ จะลุล่วงไปในทิศทางที่ดีนะครับ การค้าทั่วไปนะครับ หรือกิจการทั่วไปนะครับ จะมีทิศทางที่แจ่มใสมากขึ้นนะครับ เอ่อ คนเกิดปีวอกนะครับ ดวงชะตา กำลังเด่นในด้านโชคลาภอย่างมากนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงอายุตามที่กล่าวระวังนะครับ ลาภลอยจะเข้ามาไม่รู้ตัวนะครับ การเสี่ยงโชคนะครับ ถือว่าดวงชะตา กำลังแรงจัดในรอบปีนะครับ ความสำเร็จต่างๆนะครับ จะลุล่วงตามแผนการเดิมที่วางเอาไว้นะครับ การศึกษาการสอบจะสมใจตามปรารถนาทุกประการครับ สวัสดีครับ